สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่งาน D Series Launch Event นะครับ แล้วก็เราจัดงานกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ และจากนี้นะฮะก็จะเป็นการลองขับขี่แบบ First Impression นะครับ เอาแบบสดๆเลย จริงๆ เราไปสกูตเตอร์ทัวร์กันมาแล้วรอบหนึ่งนะ แล้วเราก็พอได้ impression ที่จะพอมาเล่าให้ลูกค้าฟังได้นะครับ ก็วันนี้ผมภูมินะครับ อยู่กับน้องแพทเม่นะครับแพทเม่อยู่กับเครื่องรุ่น
ครับผม ดี สามสิบแปด ยู ครับผม
อ่า ดี สามแปดยู
รุ่นท็อปนะฮะ
นะฮะแล้วก็ส่วนผมเนี่ยอยู่กับ ดี สิบแปด ดับเบิลยู ไป go เริ่มขี่กันได้ครับทุกคนไป วันนี้เราสตาร์ทกันอยู่ที่จุฬาเนาะ แล้วเราก็จะลองขี่ดูว่า feeling ของเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ตัวที่ผมขี่อยู่เนี่ยเป็นรุ่น ดี สิบแปด ดับเบิลยู นะครับ เป็น entry level ตัวใหม่จาก Segway Ninebot ก็ว่าได้ ส่วนของ แพทเม่ เนี่ยเป็น ดี สามสิบแปด ยู นะครับ ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยผมว่ามันคือเครื่องที่ฟอร์มความเป็น entry level ขึ้นมาได้อย่างถูกราคานะครับ ถูกราคา สำหรับรุ่น ดี สิบแปด เนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับ สีใหม่ตัวนี้สี อ่า matte gray นะครับ จากที่ขี่มาเนี่ยตัวนี้คือ ให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับ ขี่ เอฟ ยี่สิบ เอ นะครับ ไม่ใช่ เอฟ ยี่สิบห้า นะ เอฟ ยี่สิบห้า มันจะแรงกว่านิดหน่อยนะครับ feeling เหมือนขี่ เอฟ ยี่สิบ เอ ส่วน ดี สามสิบแปด ยู เนี่ยตอนที่ผมไปลองขี่เนี่ยมันจะคล้ายๆ เอฟ สี่สิบ นะครับ เพราะว่ามอเตอร์วัตต์เท่าๆกัน เจ้าตัว ดี สิบแปด ตัวนี้เนี่ยเอ่อเป็นตัวที่ทำราคาเปิดตัวได้ดีมากนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะฮะซึ่งตัวสเปคเอยอะไรเอยเนี่ยถือว่าดีมาก ตัวนี้ความเร็วสูงสุดทำได้ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วน ดี สามสิบแปด ยู เนี่ยทำได้ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าระยะการชาร์จระยะระยะการวิ่งต่อชาร์จเนี่ยสองตัวนี้จะค่อนข้างแตกต่างนะครับ ดี สิบแปด เนี่ยระยะทางต่อชาร์จที่เขาเคลมไว้เนี่ยอยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ ส่วน ดี สามสิบแปด ยู อยู่ที่ สามสิบแปด กิโลเมตรต่อชาร์จ อ่ามาเดี๋ยวเรามาหยุดกันที่ ระวังครับรถยูเทิร์น เราต้องไปกันแล้วมาโก นี่ตัวนี้ ยังเป็นคงคอนเซปต์ขับหน้านะครับ พอขับหน้าเนี่ยมันก็จะทำให้การยกขึ้นยกลงเนี่ยยังทำได้ง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ามอเตอร์ด้านหน้าเนี่ยมันถ่วงน้ำหนักนะครับทำให้ล้อหลังตรงนี้เนี่ยเราไม่ต้องออกแรงยกเยอะ เพราะเวลายกขึ้นมาแล้วมันจะสมดุลอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้คือเจ้าตัว ระบบในการขับเคลื่อนล้อหน้า ถ้าเกิดใครสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าตัว ดี สิบแปด นะครับ แล้วจริงๆก็ ดี สามสิบแปด ด้วยแหละนะครับ เป็นระบบเบรกแบบดรัมเบรกไม่ใช่ดิสเบรกนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อแตกต่างหนึ่งที่ต่างกับ F Series แบบชัดเจนนะครับ เป็นไงเพชรเม่พูดบ้าง <laughs>
ก็สำหรับผมก็ส่วนหนึ่งรู้สึกว่า D Series อ่ะแค่ตัวโครงเครื่องอ่ะมันก็โดดเด่นละ เพราะว่าสีมันค่อนข้างชัดเจนแล้วก็แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ส่วนน้ำหนักเนี่ยก็ยังทำมาได้ดีเท่าเดิม
อืม
เหมือนที่พี่ภูมิบอกก็คือด้วยความที่มันเป็นขับหน้า เวลายกอะโมเมนตัมมันค่อนข้างดี
อ่ะไปครับขี่ครับ
ไป
ไปการไปการ
โอเคครับ จากที่ลองขับมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าอัตราเร่งเนี่ยค่อนข้างดีเลย ตอนนี้ผมขับโหมดสปอร์ตอยู่ด้วย ก็กดทีหนึ่งค่อนข้างพุ่ง ถ้ากดดีๆก็พุ่งแรงอยู่กำลังมอเตอร์ประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์ คิดว่าโอเคเลย
สำหรับการขี่สกูตเตอร์ตอนนี้ในเมืองนะครับก็ถือว่าขี่ง่ายนะครับผมว่าส่วนตัวแล้วตอนนี้เพราะว่าคนเริ่มขี่เยอะมั้งผมว่าเริ่มเห็นบ่อยขึ้นนะครับในในกรุงเทพตัว ดี สิบแปด เนี่ยตัวนี้เนี่ยน้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยหนักกว่า เอฟ ยี่สิบ แค่ประมาณสามร้อยกรัมนะครับซึ่งก็แทบจะเหมือนเดิมเลยแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเป็นไซส์เดียวกันเป๊ะๆนะครับ dimension เดียวกันดังนั้นเนี่ยเราได้สกูตเตอร์รุ่นที่ราคาประหยัดลงแต่ได้โครงสร้าง full size เหมือนเดิมนะฮะในส่วนของมอเตอร์เนี่ยก็ได้มาอยู่ที่ peak ที่ห้าร้อยวัตต์นะดังนั้นคือมันก็ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่กำลังดีนะครับ ความกว้างของบอร์ดตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความกว้างแบบคลาสสิกไปแล้วตอนนี้ยืนได้สองเท้าแบบเต็มๆนะครับพอเปลี่ยนตำแหน่งการยืนได้บ้างถ้าเทียบกับแต่ก่อนเนี่ยที่เราขี่สกูตเตอร์รุ่น ประมาณ อี เอส ทู อะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่า feel ในการขี่แบบนี้คิดว่าสบายขึ้นเยอะมากนะครับผมว่ายางตัวใหม่ๆที่เป็นยางลมเนี่ยทำมาได้ดีถึงแม้ว่ามันจะไม่มีโช้คก็ตามนะครับแต่ว่าการขับขี่ตอนนี้แม้ว่าเนี่ยเจอหลุมอย่างเงี้ยผมว่าเราไม่ได้กระเทือนกันปากสั่นเหมือนแต่ก่อนนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นการขี่ที่ค่อนข้างสบายนะครับอันนี้ขึ้นเนินนะครับ ดูตามสเปคแล้วเนี่ย ดี สิบแปด จะค่อนข้างมีปัญหากับการขึ้นเนินค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเอาจริงๆก็คือเอื่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบไปไม่ได้ต้องลงไปเข็นนะครับตอนแรกเข้าใจว่าอาจจะต้องแบบเออพาน้องเดินหรือเปล่าจริงๆก็ไม่ได้ขนาดนั้น เอาจริงตอนนี้ขี่มาค่อนข้าง ค่อนข้าง ปกติมากเลยครับการ feel การขี่เหมือนขี่รถรุ่นแบบ F Series เลยเอาจริงผมว่าไม่ได้ไม่ได้ดูด้อยกว่ากันนะครับเท่าไหร่ อาจจะมีแบบกำลังในตอนเร่งอาจจะต่างกันเล็กน้อยนะฮะถ้าเกิดเทียบกับ เอฟ ยี่สิบห้า ทริป route นี้เรา เป็นทริป route เดียวกันกับที่เรามาลองขี่สกูตเตอร์ทัวร์วันนี้เลยนะฮะเราลัดเลาะมากันตรงแถวแถวตลาดน้อยนะครับแต่มาแบบไวๆไม่ยอมแวะนะครับการเก็บแรงการซับแรงอะไรพวกนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะครับคือ หลุมร่อมพวกนี้สบายมาก มาเพชรเม่เดี๋ยวเรามาสลับคันกันขี่ดีกว่า
มาครับ
อ่า โอเค อ่าเดี๋ยวผมไปขี่ ดี สามแปดบ้างอ่าไปต่อได้เลยฮะ
ไป
ตอนนี้เราก็อยู่ในอันนี้อันนี้คือตรงตลาดน้อยเนาะนี่ชุมชนชาวตลาดน้อยนะครับโอ้สวยงามใครไม่เคยมาก็ น่าสนใจนะฮะ บรรยากาศกำลังดีเลย โอ้สลับเครื่องมากดกดเร่งมาคือ มันเร่งเลยอ่ะ อันนี้ดีนะครับอันนี้โหมด D standard ถ้าเกิดเปิดโหมด S อันนี้ S เร่งแรงขึ้นเล็กน้อยนะครับเล็กน้อย top speed ตัวนี้อยู่ที่ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเทียบเอ่อ ดี สิบแปด มันจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า อันนี้คือข้อแตกต่างของมัน กับระยะทางที่ การขับขี่ต่อชาร์จเนี่ยมากขึ้น สอง เท่าเลยนะฮะ ดี สิบแปด เทียบกับ ดี สามแปด อัตราเร่งดีขึ้นนะฮะเทียบเทียบกันจากคันเมื่อกี้ที่ลองขับดู โหอยู่ในซอยอย่างนี้นี่คือสวรรค์สกูตเตอร์เลยฮะ ซอกแซกซอกแซก ขี่สบายมาก อ่ะลืมบอก ตัวนี้เป็นดรัมเบรกนะครับดรัมเบรกเนี่ยมันก็จริงๆแล้ว technically เนี่ย <laughs> มันจะเบรกระยะการเบรกเนี่ยมันจะไม่ดีเท่าดิสเบรกนะครับดิสเบรกมันควรจะระยะเบรกได้สั้นกว่าแต่จากที่ขี่เนี่ยก็คือ ยังไม่หนีกันมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าดรัมเบรกตัวนี้มันยังจูนได้อยู่นะครับสามารถไปบิดตรงหลังล้อเล็กน้อย ก็สามารถเลือกว่าจะให้มันหนึบประมาณไหนแต่ถ้าเกิดถามว่า ระยะหยุดรถผมคิดว่าดิสเบรกทำได้ดีกว่านะครับ ซอยซอกแซกอย่างนี้นี่ ขี่สกูตเตอร์แล้วสนุกมากเลย สบายฟินมาก อ่ะมา ห้าจริงๆเรามีรถสามคันครับ เพราะว่าเราเอาตัวที่เราจัด accessory เต็มๆมาด้วย ตัวนี้เนี่ยใส่เบาะนะครับเบาะตัวเดียวกันกับที่มีใน F Series นั่นแหละนะครับสามารถใส่ด้วยกันได้ เบาะตัวนี้เป็นเบาะที่ นุ่มมากนะครับ ยิ่งยิ่งถ้าเกิดเทียบกับไอตัวเบาะเวอร์ชันก่อนนะครับที่เป็นของเบาะแบบ เอส ทู นะครับตัวนี้ถือว่าทำมาได้ดีขึ้นเยอะอ๋อแล้วก็เบาะตัวนี้นะครับจริงๆมันมีมันมีสองเวอร์ชันนะครับมันมีเวอร์ชันที่มีกระเป๋าแล้วก็เป็นเวอร์ชันที่ข้างในมันกลวงๆนะครับก็ราคาไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวข้างหน้าที่ผมติดมาเพิ่มตัวนี้ก็คือ phone holder สามารถเอามือถือมาหนีบได้นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ย extension wheel นะครับตัว extension wheel ตัวนี้เนี่ยสามารถ ติดไปเพื่อ ขับสกูตเตอร์ แล้วก็เวลาอยากจะลากเนี่ยสามารถพับแล้วก็เอาขึ้นมาลากได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราต้องการจอดไว้ในห้องนะครับก็สามารถวางไว้เป็นแนวตั้งได้อาจจะเหมาะมากๆสำหรับคนที่อยู่ในคอนโดนะครับหรือคนที่มีพื้นที่จำกัดเนี่ยแบบผมเนี่ยชัดเลยนะครับคอนโดเล็กดังนั้นเนี่ยก็คือเวลาเราจะวางสกูตเตอร์คันใหญ่ๆอยู่ในห้องเนี่ยไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะฮะสำหรับตัวโซ่ล็อกเนี่ยของตัวนี้เป็น Ninebot Password Lock นะครับข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมันสามารถ clamp ไว้กับตัวแฮนด์ได้เลยนะฮะดังนั้นคือเราไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหเราไปถึงที่หมายเอาตายแล้วลืมเอาโซ่มาตัวนี้โซ่มันอยู่กับตัวรถเลยนะครับแล้วก็ระยะในการล็อกก็ถือว่ากำลังดีแล้วก็ตัวรุ่น D Series เนี่ยโครงสร้างมันเหมือน F ดังนั้นเนี่ย รูคลาสสิกที่เราจะใช้ล็อกก็คือรูไอ้สามเหลี่ยมตรงคอมันนี่แหละนะครับ รถติดพอดีอยู่ตรงนี้นี่รูนะครับซึ่งรูนี้เนี่ยพอ พอเราคล้องเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่สามารถยกรถออกไปได้นะครับไม่เหมือนกับบางรุ่นเช่นรุ่นที่ล็อกยากๆหน่อยอาจจะเป็นรุ่น Max นะครับคือมีรูนะแต่ว่ารูมันเนี่ย คล้องยากนิดนึงเพราะมันอยู่ตรงล้อหลังนะครับแล้วช่องมันค่อนข้างพอดีกับโซ่เลย ดังนั้นคือตัว F Series กับ D Series เนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบในการใช้โซ่ล็อก ผมว่าถ้าจะนั่งขี่อย่างเงี้ย ค่อนข้างเหมาะกับ เอ่อ ดี สามแปด นะคือมันต้องใช้กำลังนิดนึงไม่งั้นมันต้องเอาเท้าไถบ่อยแน่เลยถ้าเกิดขี่ ดี สิบแปด เนี่ย เป็นไงแพนเม่ขี่ ดี สิบแปด กับ ดี สามแปด ชอบตัวไหนครับ
ก็ถ้าพูดตามตรงก็ต้อง ดี สามแปด เมื่อกี้ขี่ผ่านแอ่งน้ำมา
<laughs>
ก็รู้สึกว่าตัวบังโคลนอะไรก็ยังทำมาได้ดี ก็คือยังไม่มีน้ำไม่มีกระเด็นโดนขาแน่นอน แล้วก็สะดุดตามากๆเลยขี่ตามพี่ภูมิเมื่อกี้ก็คือตัวไฟเบรก ไฟเบรก
อ๋อจริงๆใช่ใช่
ดี สามแปดใหญ่มาก
ไฟเบรก ดี สามแปด จริงๆเดี๋ยวต้องต้องหาวิธีถ่ายให้ลูกค้าเห็นเดี๋ยวกลับไปที่ออฟฟิศเดี๋ยวเดี๋ยวหันหลังให้ดูนะครับคือ ดี สามแปด เนี่ยไฟเบรกมันเป็นไฟเบรกแบบมาตรฐาน E-Mark ครับคือมันเป็นมาตรฐานของยุโรปซึ่งมันจะใหญ่กว่ากันมากๆและเอ่อเวลาตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเรากดดูเนี่ยมันจะเห็นชัดเลยครับว่าไฟเบรก ดี สามแปด คือสว่างกว่า ดี สิบแปด เยอะมากดังนั้นเวลาคนขี่ตามหลังมาเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากๆว่า ดี สามแปด โอ้มีสกูตเตอร์อยู่ข้างหน้าว่ะนะครับอ๋อพูดถึงแบตเตอรี่ลืมเล่าเรื่องระยะการชาร์จไฟชาร์จไฟ ดี สิบแปด อยู่ที่ สามชั่วโมงครึ่งนะครับส่วน ดี สามสิบแปด ยู เนี่ยอยู่ที่ หกชั่วโมงครึ่งนะครับชาร์จไฟบ้าน charger ninebot ปกติ คลิปนี้ถ้าเกิดพูดไม่รู้เรื่องอาจจะขออภัยด้วยนะฮะแต่เดี๋ยวมี full review อีกรอบหนึ่งแน่นอน โอเคนี่เราอยู่ไหนกันแล้วเนี่ยโหรถติดจัด ศุกร์เย็นนะครับ พาลูกค้าทัวร์เยาวราชปะเนี่ย ชอบมากเลยเวลาขี่สกูตเตอร์รถติดๆรู้สึกเป็นผู้ชนะ การขี่บนฟุตบาทคือ มีมีลูกค้าถามเหมือนกันนะเออสรุปสกูตเตอร์ขี่ตรงไหนอะไรเงี้ยเอาจริงเราก็จะตอบว่าเราขี่ทั้งคู่นั่นแหละนะครับแต่ว่าขี่บนฟุตบาทเราก็จะขี่ช้าหน่อย ขี่บนฟุตบาทก็เน้นดูคนเดินนะครับ ไม่อย่างนั้นก็อาจจะมีปัญหากันได้เราก็ขี่ช้าๆหน่อย แต่ว่าไม่ไปเบียดกับรถก็จะดี โอเคเรียงรถติด จริงๆหลายๆที่ในกรุงเทพเนี่ยเอ่อถ้าไม่มีสกูตเตอร์ก็จะไม่ได้มา <laughs> ถ้าพูดถึง accessory ที่ติดกับ ดี สามแปด เนี่ยคือถ้าเกิดเราจะขี่ที่ รถติดเยอะๆเนี่ยขับเบาะอาจจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเอาจริงๆแล้ว ผมว่าเบาะเนี่ยจะเหมาะกับที่ที่แบบขี่แบบ ชิลๆแต่ถ้าเกิดขี่ในที่ที่รถติดหน่อยเนี่ยอาจจะค่อนข้าง ตึงๆนิดนึงมันต้องใช้กำลังในการโยกเยอะแล้วก็อ๋อเบาะกับล้อเสริมอะติดพร้อมกันไม่ได้นะครับจริงๆแล้วเพราะว่าถ้าถ้าเราติดเบาะเราจะไม่สามารถพับเครื่องลงไป ล็อกได้ แปลว่าเราจะจับสกูตเตอร์ตั้งขึ้นมาไม่ได้นะครับ แต่อันนี้ติดขึ้นมาให้ดูเฉยๆว่าโอเค accessory ทั้งตัวเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะ ลูกค้าที่ต้องการติดล้อเสริมมันจะต้องเลือกระหว่างล้อเสริมกับเบาะนะครับผม แต่จริงๆแล้วล้อเสริมกับเบาะเนี่ยพูดไปก็เป็น accessory ที่ผู้ใช้งานไม่เหมือนกันเลยนะครับ ผมว่าเบาะมันคือขี่แถวหมู่บ้านขี่ชิลล้อเสริมเนี่ยคืออยู่ในคอนโดอยู่ในเมืองนะครับ คนที่ต้องการลากนะครับดังนั้นก็คือเลือกต่างกันค่อนข้างชัดเจน แพทเมย์เปลี่ยนคันหนึ่งโอเค เราลองมาดูว่า ถ้าเรา หนีรถติดแบบไม่นั่งหน้าตาจะเป็นยังไง มันก็จะประมาณนี้นะครับ คือมันจะซอกแซก ง่ายกว่า เนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลี้ยว คือ tight tight turn มัน เดี๋ยวก็ลงเดินอะไรอย่างเงี้ย คือมันมันง่ายกว่าเยอะครับ อันนี้อันนี้อาจจะเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ พอเปลี่ยนกลับมาขับ ดี สิบแปด ก็จะรู้สึกว่าเออมันเร่งช้าลงนิดนึงนะ แต่ไม่ได้ ไม่ได้โหขนาดนั้นนะครับ แต่อาจจะ มันจะหน่วงหน่วงหน่อย ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยยัง ให้มาเหมือนเดิมนะครับ งงมากเป็นรุ่นที่เขาเปิดตัวมาแล้วแบบว่าราคาเขาทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งแทบจะไม่ได้ตัดอะไรจาก F Series ลงไปมาก หมื่นหกพันเก้าร้อย ณ ราคาวันที่เปิดตัวนะครับ แล้วก็ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย ย้ำอีกทีว่าณราคาวันที่เปิดตัวทำไมทำไมต้องย้ำเรื่องนี้ เพราะว่า ตอนนี้คือค่าเงินสวิงมากนะครับ ราคาจะมีแบบปรับขึ้นปรับลงได้ ดังนั้นอาจจะต้อง remark ไว้นิดหนึ่งนะครับผมระหว่างรอรถติดเนี่ยมาให้ลูกค้าดูนี้แพนเม่มานี่นี่ เนี่ย อันนี้คือไฟหลังที่เราบอกนะครับ ลองกดเบรกดู อันนี้คือผมเชื่อว่ากลางวันก็มองเห็นนะ อันนี้คือพระอาทิตย์ยังไม่ตกเนาะ จะเห็นว่าไฟตัวนี้ชัดเจนกว่ามาก ซึ่งถ้าเกิดเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูตอนกลางคืนเนี่ย ผมว่าน่าจะเห็นได้ง่ายๆเลยนะครับ ว่าต่างกันเยอะมากๆ เอาแล้วก็นี่มาเล่น photo hunt กัน ตัวนี้มันจะมี reflector นะครับ ตัวตัว ดี สามแปด จะไม่มี เอ้ย ดี สิบแปด จะไม่มี ดี สามแปด จะมี reflector อยู่ข้างหลังนะครับ ที่เหลือก็น่าจะแค่สีเครื่องแล้ว นะครับ อ๋อมี reflector ด้านหน้า นี่นี่ reflector ด้านหน้าไม่เหมือนกัน ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ ดี สามแปด มี ดี สิบแปด ไม่มี อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องคอ แต่เรื่องเรื่องคอเนี่ย อธิบายกันค่อนข้างยาว สั้นๆ คือ ดี สิบแปด เนี่ยจะใช้คอแบบ F Series นะครับ เป็นอย่างนี้ แล้วก็ล็อกลงมา แต่ ดี สามแปด เนี่ยไม่ใช่ อ่าไหนสลับกันหน่อยคุณ ดี สามแปด ล็อกเป็นอย่างนี้ครับ คือมันจะเป็นใช้มือเดียวปุ๊บ แล้วก็ปุ๊บลงมา แต่มันจะเอาลงมาไม่ได้ มันต้องปุ๊บปุ๊บลงมาอีกนิดนึงนะครับ ซึ่งระบบการล็อกอย่างเงี้ยผมว่าดีกว่าบาน เพราะว่าเราไม่ต้องเอาพลาสติกที่มันล็อกตัวคอเนี่ยออกไปก่อนนะครับ ซึ่งบางคนเนี่ยลืมเอาออกแล้วพลาสติกมันมันหักนะครับ ดังนั้นตัวล็อกแบบ ดี สามแปด ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาจาก F Series ขึ้นมาได้ดีมากๆนะครับ อ่ะคืนจริงๆจะบอกว่าถ้าไม่ได้ถ่ายรีวิวเนี่ยแล้วมากันหลายคน ถ้าถ้ารถติดสภาพประมาณนี้ครับ บางครั้งผมก็จูงสกูตเตอร์เดินในโหมดของคนเดินข้ามถนน เราก็จะได้ไม่ต้องติดไฟแดงกับรถไปด้วยก็ได้นะ เพราะว่าก็ค่อนข้างเป็น fair use เพราะเราก็ลงไปเดินข้ามตรงทางม้าลายกับคนอื่นเขา ก็ จะได้รถไม่ติด <laughs> บ้านแล้วเราก็เดินไป อ้าวเขียวพอดี โถ กดข้ามเลยป่ะโก้ จริงๆอยากเอาลงรถไฟฟ้าให้ลูกค้าดูนะแต่วันนี้น่าจะไม่ทันเดี๋ยวต้องเอาเวอร์ชั่นแบบใส่ใส่ล้อ extension wheel นะครับแล้วเดี๋ยวพับลงรถไฟฟ้ากันซึ่งมีมีลูกค้าเอาลงไปเยอะแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าอันนี้ เป็นการโม แล้วก็ออกอุปกรณ์เสริมมาตามการใช้งานของลูกค้าจริงๆนะครับเพราะว่าลูกค้าต้องการเอาไปลงรถไฟฟ้าแล้วบางครั้งคือเขาให้ลากเอานะครับในในพื้นที่รถไฟฟ้าซึ่งก็ดีแล้วนะครับผม มันก็จะพอมีอุปกรณ์เสริมมันก็ทำให้การใช้งานมันสะดวกมากยิ่งขึ้น ยกไหม จะได้ไม่ต้องติดไปเลย แล้วก็เวลาขี่พวกนี้ระวังหัวนะฮะ เรายืนอยู่บนสกูตเตอร์เราจะสูงขึ้นประมาณสิบเซน อะไรที่เราไม่เคยชนมันก็จะชนนะครับ <laughs> โก้ ถ้าคนเดินเยอะก็อาจจะช้าๆหน่อยละกันนะครับแล้วยิ่งเราเป็นไฟฟ้าเราไม่มีเสียง ตัวเครื่องตัวนี้มี built-in กระดิ่งเข้ามาด้วยนะฮะน่ารักน่ารัก พอกดขอทางได้นะครับ แต่ถ้าเกิดจะมากดแบบจริงจังให้รถได้ยินเนี่ยอาจจะไม่ไหว กระดิ่งมันค่อนข้างน่ารัก <laughs> แล้วตอนนี้นะเราก็กลับมาใกล้จะถึงที่ศูนย์ของเราแล้วนะครับสมมติลูกค้าท่านใดนะฮะอยากมาทดลองเจ้า ดี สิบแปด ดี สามสิบแปด นะฮะถ้า outdoor ตอนนี้เรามีศูนย์อยู่ที่จุฬานะครับที่เดิมก็เนี่ยข้างโดมนู่นนะครับอยู่ที่ถนนบรรทัดทองซอยจุฬา ยี่สิบแปด นะครับผมมีสนามโกคาร์ทด้วยและสนามโกคาร์ทที่อื่นที่ตอนนี้เราเปิดแล้วนะก็มีที่ Central วิลเลจนะครับใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมินะครับมีฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับ แล้วก็มีที่ Central เชียงใหม่แอร์พอร์ตก็คือเป็นที่ที่เราเปิดสนามโกคาร์ทเรียบร้อยแล้วนะทุกที่มีตัว test ride ให้ท่านลอง แล้วก็มีพื้นที่ให้ลอง ส่วนที่อื่นๆนะครับในห้างเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท monowheel dot bike นะครับอยู่ด้านขวาบนจะมีร้านค้านะครับกดฟิลเตอร์ดูได้ว่าที่ไหนมีรุ่นไหนให้ท่านลองนะครับผมก็น่าจะเป็นการ first impression เบาๆ รอบแรกนะครับพอให้ได้รู้ว่าเครื่องแต่ละรุ่นเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะรีบทำ full review ออกมาเร็วๆนี้นะฮะยังไงก็กดติดตามชมช่อง monowheel ทิ้งไว้ให้หน่อยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่รอบหน้านะครับกับ full review เจ้า D Series ครับวันนี้ผมภูมิไปแล้วนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ต้องมีเรื่องของการที่ว่าเราจะต้องเอาไอ้พลาสติก โอ้โหพี่ก็เสียงท่อพี่นี้ได้ใจไหม